สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คงครับ Mr.K ก็วันนี้ครับ อีเวนต์ของ Treasure Map กลางเดือนครับได้มาแล้วเนาะก็เดือนนี้นั้นก็จะมีกะโหลกของหนวดขาวเอ้ยไม่ใช่หนวดขาวลอนะครับลอ limited สีเขียว 6 ดาวบวกมาด้วยนะ ก็ ยังไงก็ต้องเล่นขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่3 ล้านแต้ม ซึ่งกะโหลกของลอเนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านแต้มนะครับ ก็สู้ๆเนาะสูงสุดอยู่ที่ 10 ล้านแต้มเหมือนเดิมนะครับ เดือนนี้ค่อนข้างจะยากมากมากเลย มันไม่ได้อวยแค่ 6 ดาวใหม่ มันอวย 5 ดาวใหม่ด้วย 5 ดาวใหม่ของกาชาลูฟี่อ่ะ ใครวะฮิโยริมั้ง ที่มันสามารถล้าง counter heal ได้กับเนื้อระเบิดได้อะก็ด่านนี้บอสลับยากสุด เพราะเจอ counter heal กับเนื้อระเบิด แล้วก็ไอ้2 debuff เนี้ยไม่มีตัวละครล้างได้ด้วยที่มันคูณแต้มทำให้ลำบากมากขึ้นนะครับ ก็ทีมผมก็มีประมาณนี้ครับ กัปตันก็คือจะเป็นหนูยามาโตะนะครับ 6 ดาว limited ครับ ลูกเรือก็จะมีเป็นหนวดขาวนะครับ หนวดขาว 6 ดาว ธรรมดานะครับของตัวฟรี Pirate King แล้วก็เป็นโซโลนะครับตัวฟรีของ quest มือใหม่ เป็นโรบินจังนะครับตัวฟรีของ quest มือใหม่เหมือนกันโซโลแล้วก็โรบินจังควรเวล 150 นะ ลูฟี่นะครับตัวฟรีของ Pirate King เดินก่อน 5 ดาวบวก แล้วก็สำคัญคือ support ที่ต้องเต็ม support ของโซโลก็คือจะเป็นซันจิเอามาล้างพิษได้ ด่านเนี้ยเจอลดโจมตีไป 10 turn โรบินจังล้างได้ 5 turn อีก 5 turn ได้มาจาก support พยายามหา support ที่ล้างลดโจมตีใส่มาให้ได้เกิน 5 turn นะครับ ซึ่งทั้งทีมเนี้ย support มันล้างเกินอยู่แล้ว แต่ผมใส่มาเพื่อให้เห็นว่ามันมีตัวละครรองรับ ในการล้างลดโจมตีทั้งหมด ก็เป็นยามาโตะใส่ support เป็นโมโมะนะครับ ของกาชา support หนวดขาวใส่เป็น โจนะครับของตัวฟรีกาชาทั่วไปนะเอ้ย ไม่ใช่ตัวฟรีเป็นตัวละครของกาชาทั่วไปครับโจ แล้วก็ลูฟี่ใส่เป็นโซคิงของกาชา support นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นโรบินจังนะครับ ก็ใส่ support เป็นเจ้าแฟรงกี้ซึ่งเป็นตัวฟรีนะครับ ก็สามารถหาได้จากบอสนะ ก็ทั้งหมดนี้สามารถล้างลดโจมตีได้ มันล้างเกินแหละ แต่ใส่มาเพื่อให้เห็นนะ แล้วก็ถ้าหากคุณมีกับกัปตันของคุณนะเป็นไอ้เจ้าโซโลซันจิ limited ตัวนี้ก็ใช้ซะ แล้วมันจะง่ายขึ้น ถ้าหากคุณมีคู่นี้ support กับล้างลดโจมตีไม่จำเป็นนะ มีคู่นี้ support แล้วก็ ล้างลดโจมตีเนี่ยไม่ต้องล้างก็ได้นะครับ เพื่อนใช้เป็นลูฟี่ใหม่นะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็พยายามหาเรือที่เพิ่มเลือดเยอะๆนะ ด่านเนี้ยเลือดมันจำเป็น <laughs> คือแบบ อยู่ๆคุณอาจจะตายได้ง่ายๆเนี่ย โดยที่ว่าคุณยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ มันต้องดอง turn กันสักหน่อยนะผมขอดอง turn หน่อยตรงการเปลี่ยนตัวของยามาโตะนะครับเพราะ turn แรกเนี่ยมันยังไม่มีการ counter heal หรือเนื้อระเบิดหรือ buff บาดเจ็บ เพราะงั้นก็ดอง turn ได้สักหนึ่ง turn ก็พอปะ พอ ไม่พอขอเผื่อไปก่อน เผื่อผมคำนวณผิด โอเค เผื่อคำนวณผิดกลัวมากเลย ถ้างั้นคู่ยามาโตะเนี่ยต้องเอาสีฟ้าขึ้นนำนะผมเอาสีเขียวขึ้นนำขึ้นผิดสีนะครับแต่ไม่เป็นไรผ่านได้อยู่แหละอันนี้มันบอสมันเวลต่ำๆอยู่นะ ถ้าสองเจอกับอะไรโซชิโนบุนะครับเจอพิษเจอ counter heal เจอเนื้อระเบิดเจอ buff บาดเจ็บแม่งน่ากลัวมากเจอกรอบผ่าครึ่ง3เจอกรอบสีฟ้า3 turn support ทำงานล้างพิษออกไปซันจิ counter heal หมายถึงอะไรหมายถึงคุณ heal เลือดเท่าไหร่ลดเลือดเท่านั้น heal 101เลือดหายไป101เนื้อระเบิดเหมือนกันกินเนื้อจากเพิ่มเลือดกลายเป็นลดเลือดแทน buff บาดเจ็บทุกการกระทำใดๆนอกจากการกดตีธรรมดาเลือดหายไปทุกครั้ง 10,000 เพราะงั้นผมถึงบอกว่าควรจะมีเลือดเยอะๆเข้าไว้เพราะเมื่อคุณกดไม่ตาย หรือกดเปลี่ยนตัวหรือ super type เลือดคุณหายไปทุกครั้ง 10,000 เห็นไหม แม่งน่ากลัวมากไอ้ buff เนี่ย แล้วก็บอสนะครับ แล้วก็ลูฟี่บอกกับว่าลูฟี่เพื่อนเนี่ยมันมี heal 30,000กลายเป็นว่าเลือดเราหายไป 30,000 นะเพราะ counter heal อะ บอสมีช็อตมีปิดไม่ตายมีการเพิ่มเวลาของไม้แต่ทั้งหมดมีเกราะ barrier ลูกแก้วรุงนะครับ support ทำงานครับโมโมะล้างโจมตีไปจาก10 turn เหลือ7 turn โซดก็เหลือ5 turn โรบินจังก็ล้างได้พอดีนะครับ ตรงนี้ให้กด skill ของซูเปอร์ใช้ของลูฟี่ล้าง อาจจะปิดไม่ตายก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวของหนูยามาโตะนะครับ เลือดหายไปเป็นน้ำ แล้วก็กด skill super ของหนูยามาโตะนะครับ แล้วก็โรบินจังนะครับ แล้วก็ ลูฟี่นะครับ เหลือ10,000นะครับเหลือ 19,000 นะครับ <laughs> แล้วก็เป็นหนูยามาโตะปิดฉากนะครับ โอเคครับเหลือ 9,000 นะครับตีไปซะ ประมาณนี้ครับโอ้โหคือเกือบตายอันนี้คือเป็นผลของการใช้ skill นะ skill ลูฟี่กับหนวดขาวผมไม่ได้ใช้เพราะถ้าใช้ไปผมตายแน่นอนนะครับใช้ได้ประมาณนี้ก็ทีประมาณนี้ครับยากมากเข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ID ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับDragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนไอ้เจ้าเกมของOne Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ID แบบว่า วัดดวงราคา10 บาทด้วยนะครับคือคุณแค่จ่าย10 บาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ID ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหม10 บาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้10 บาทอาจจะได้ ID ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็มีทั้ง300 700ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ บอสนะครับก็เริ่มมาจากเป็น speed นะครับทีมผมใช้ทีมครับตัวละครสำคัญนะครับมีแค่หนวดขาวตัวเดียวเลย หนวดขาวตัวฟรีของพาเลทคิงตัวเดียว นอกนั้นคือคุณหาตัวละครอะไรก็ได้ที่มันมีการบงการ buff หรือการเปลี่ยนแก้วอะไรก็ได้เอามาแทนได้ทั้งหมดนะครับนอกนั้นคือไม่สำคัญนะ ซึ่งของบอสผมก็จะเป็นหนวดขาวแล้วก็เป็นน้องต่ายคู่วันด้าเปลี่ยนตัวกด buff จบประมาณนี้ครับสำคัญแค่หนวดขาวนะนอกนั้นคือหาอะไรมาแทนได้หมดนะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็หลักๆก็แค่กดไม้ตายของหนวดขาวนะครับตอนกลุ่มบอสแค่แหละแล้วก็หาตัวละครเอามาบงเอา buff ก็ด่านนี้มันไม่ยากครับมันคือด่านบอสรับที่ ง่ายสุดแล้ว กลุ่ม2นะครับเพื่อความง่ายก็ให้กดไม้ตายอะไรก็ได้ทำ damage ไปนะครับ <laughs> ไม่มีหรอกคือให้ไหวเฉยๆนะ ส่วนบอสนะครับก็จะมีการติดมึนนะครับแถว2แถว3นะครับแล้วก็จะมีใบกัปตันมีเผาไหม้นะครับ แล้วก็เกราะ barrier perfect 2ครั้งนะครับก็ช่างมันเพราะหนวดขาวล้างได้ทั้งหมดเลย แล้วเป็นน้องตายวันท่ากดเปลี่ยนตัวนะครับแล้วกดไม้ตายไปนะครับแล้วก็กดโจมตีไปจนจบครับ ตู้มประมาณนี้ครับ ไปนะครับเป็นบอสลองบอสลองไม่ใช่บอสลับบอสลองนะครับ น้องต่ายสำคัญนะครับก็จะมีเป็นช้าง6ดาวบวกสีม่วงแล้วก็เป็นลูฟี่นะครับ5ดาวบวกตัวฟรีของ Pirate King ก็สำคัญแค่นี้ครับ2ตัวจบ นอกนั้นคือคุณใส่อะไรมาก็ได้สำคัญแค่2ตัวนะครับ มาลุยกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับกดไม้ตายของช้างกดไม้ตายลูฟี่แล้วก็จบกัน GG <laughs> มันก็ง่ายๆแหละ ของยากของจริงของไออีเวนต์เดือนนี้คือบอสลับที่ผ่านมาอันนั้นคือไม่รู้มันจะยากไปไหนอ่ะ ผมละเกลียดมากเลยเคาน์เตอร์ฮิลเนี่ยกับไอเนื้อระเบิดเนี่ยแล้ว buff บาดเจ็บอีกขอบนเถอะ <laughs> มันยากเกินคนที่ไม่มี5ดาวใหม่ของกาชา Treasure Map มาบอสนะครับต้องตายครับ ปิดไม่ตายนะครับก็ใช้เป็นลูฟี่ครับล้างไป แล้วก็มีบ้านกัปตันมีช็อตนะครับก็ลูฟี่ล้างก่อน แล้วก็เป็นแชงกดไม่ตายแชง6ดาวบวกล้างช็อตได้นะ แล้วก็ คลิก ตูมจบครับ ไปนะครับบ๊อบรองของเนโกะมามูชิ ถ้าคุณไม่มีรอ limited 6ดาวบวก หรือรอ limited 6ดาวธรรมดาก็ตาม ถ้าอะไรมาแทนก็ได้ครับอะไรก็ได้ไม่สำคัญเลยสำคัญของด่านนี้จริงๆนะมีเป็นแค่คิดตัวฟรีนะครับของอีเวนต์คริสต์มาสแคลสนะครับ5ดาวบวกตัวฟรีสำคัญ แล้วก็เป็นโคลซอน6ดาวบวกหรือหาตัวคอนอะไรก็ได้เหมือนกันแหละเอามาล้าง debuff แทนโคลซอนก็ได้จริงๆสำคัญจริงๆน่าจะเป็นแค่คิดตัวเดียวแหละ ส่วนลอก็หากัปตันอะไรก็ได้เอามาแทนที่เป็นสีเขียวส่วนโคลซอนก็หาอะไรก็ได้ที่มันทำการล้าง buff เอามาแทนได้หมดนะครับ หรือคุณจะหาเพื่อนเป็นลอก็ได้เผื่อถ้าคุณต้องการจะมี damage เยอะๆเนาะ คือด่านมันไม่ยากเลยสำคัญคือคิดตัวเดียวแหละ คิดเปลี่ยนแก้วได้คือจบเลยอะคือด่านนี้มันทำให้แก้วสีแดงเขียวฟ้าม่วงเหลืองเนี่ยเป็นแก้วของแพ้ทั้งสี่เพราะงั้นหาตัวละครที่สามารถเปลี่ยนแก้ว อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แก้วสีอย่างเช่นเป็น ระเบิดเป็นวานโนะเป็นรุ้งเป็นขนมอะไรอย่างนี้เอามาเปลี่ยนแทนได้เหมือนกันนะครับ แต่ของคิดนั้นคือการเปลี่ยนเป็นระเบิดนะ เนโกะนะครับ เลือดหายไปประมาณ 80% เจอช็อตเจอรถโจมตีเจอใบกับตันนะครับก็หาตัวคนเอามาล้างแทนได้แหละมันหาไม่ยากหรอกพวกช็อต ใบรถโจมตีอะไรเงี้ย แต่ที่เขาบอกมาคือเป็นคอร์ซอนเพราะมันล้างได้ทั้งหมดเลย นี่ไง ไม่หมดดีกว่าแล้วหนึ่ง turn <laughs> ก็ใช้ไปคิดล้างได้ล้างได้เหมือนกัน แล้วก็หาตัวละครเอามา buff นะครับแล้วก็พอบอสตายไปมี damage ใส่เราเนาะซึ่งคิดนั้นสามารถ buff เกราะผ่าครึ่งได้เพราะงั้น damage ของบอสก็เลยจะไม่ค่อยจะเข้าคิดครับ ไม่ค่อยจะเข้าทีมนี้เข้าคิดอะไรอ่ะมันเข้าทั้งหมดแหละ <laughs> แล้วก็โจมตีไปครับ พอบอสตายไปก็ทำ damage ใส่เรามานะครับ แต่เรามีเกราะนะครับเราก็เลยไม่ตาย ต่อมานะครับ รองบอสตัวสุดท้ายก็จะเป็นจินเบโรบินนะครับซึ่งตอนนี้ยากกว่ารองบอสที่ผ่านมาแนะนำว่าหาเพื่อเป็นโซโลซันจิ limited นะครับมันอวยของด่านนี้ กัปตันผมก็จะเป็นโรเจอร์นะครับก็หาอะไรใช้แทนได้หมดแหละแต่พอดีมีโรเจอร์ก็เลยใช้โรเจอร์นะครับ แล้วก็เป็น <laughs> เหมือนอวด <laughs> แล้วก็เป็นเคียมอนนะครับเอามาทำการลด cooldown ของ skill ได้นะครับ ก็ด่านนี้เจอทั้งการปิดไม้ตายทั้งการลด cooldown ของ skill แถวบนแถวล่างเพราะงั้นหาตัวละครที่สามารถลด cooldown ของ skill และตัวละครที่สามารถล้างปิดไม้ตายได้เอาไว้แถวกลางนะครับก็เป็นคีมอนแล้วก็เป็นโทคินะครับของทีมผมนะ ส่วน2ตัวล่างนะไม่จำเป็นไม่สำคัญนะครับใช้เพื่อนเป็นในเจ้าโซโล ซันจิ limited ใหม่นะ มาลุยกันเลยครับ ก็ให้เปลี่ยนตัวโซโลซันจิสักหน่อยเนาะเพราะ เปลี่ยนตัวมันไวขึ้นแค่5ไงเหลือ2เพราะงั้นก็ต้องเปลี่ยนตัวกันอีกสัก2ทีนะเพื่อให้หลอดมันเต็ม max นะครับ ด่านเนี้ย โรเจอร์ผมนั้นไม่ต้องกดไม้ตายนะ จริงๆกดก็ได้แหละตรงนี้แหละมันจะได้ไวหน่อย กดเพื่ออะไรล่ะเพื่อให้ความไวขึ้น ดู <laughs> เพราะบอสเนี่ยมันห้าม buff เอฟเฟกต์แก้วโดยการใช้ไม้ตายนะครับถ้าคุณใช้ไปมันจะทำการปิดแก้วทั้งหมดนะเพราะงั้นก็เลยใช้เป็นโรเจอร์คู่ต่อหน้าบอสไม่ได้นะครับ นี่ครับปิดไม้ตายแถวบนแถวล่างนะครับ เพิ่มเวลาของไม้ตายแถวบนแถวล่างนะ แล้วก็เกราะผ่าครึ่ง7เกราะฟ้า7 turn นะครับ เคียมอน โทคิ แล้วก็โซโลซันจิ แล้วก็ attack ประมาณนี้ครับรองบอสทั้ง4ตัวต่อไปสุดท้ายคือบอสใหญ่ บอสใหญ่โซโลนะครับใช้เพื่อเป็นลูฟี่ใหม่นะบอสใหญ่เนี่ยง่ายกว่าบอสลับเยอะเลยนะกัปตันก็จะเป็นเจ้าหนูยามาโตะคู่ limited เหมือนเดิมนะครับเพราะผมมีแค่คู่นี้กับโรเจอร์นะโซโลไม่มี ยังไม่มีเดี๋ยวก็มีแหละ แล้วก็เป็นซันจินะครับซันจิตัวฟรี น่าจะของ Treasure Map นะก็เอามาเพื่อล้างพิษด่านที่เราเจอแก้วพิษ แก้วพิษนั้นในการล้างก็คือหาตัวละครที่มี skill ในการล้างพิษเอามาล้างซะ ใช้ support ล้างพิษไม่ได้ต้องใช้ตัวละครที่สามารถ มีไม้ตายล้างพิษถึงล้างออกนะครับ support ไม่ทำงานนะ แล้วก็เป็นเมาโก้ตัวนี้ตัวฟรีใส่มาเพื่อเอา skill ลูกเรือ ลูกเรือสามารถล้างตาบอดได้5 turn นี่แหละคือสำคัญมีแค่ล้างตาบอดเลยเพราะด่านนี้นั้น เราเจอตาบอดนะครับในกลุ่มที่2เนี่ยเจอตาบอด5 turn นะถ้าหากคุณคิดว่าคุณกดแม่นก็ไม่ต้องก็ได้แต่ผมไม่เอาอะ <laughs> กลัวแล้วก็เป็นลูฟี่นะครับลูฟี่5ดาวธรรมดาของพาเลตคิงเดือนก่อนคือผมปั้นไว้2ตัว เผื่อไว้แล้วสุดท้ายได้ใช้งานด้วยฮะ แล้วก็เป็นโรบินจางตัวฟรีนะครับของ Treasure Map นะ ก็ทีมนี้ก็เป็นตัวฟรีเกือบทั้งหมดเลยยกเว้นเป็นกัปตันนะที่เป็นตัวของกาชานะครับเพื่อนเป็นลูฟี่ใหม่นะ มาลุยกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมต้องเปลี่ยนตัวของหนูยามาโตะสักนิดสักหน่อยก่อนนะครับ เปลี่ยนก่อน
ここからが勝負だ。
แล้วก็ตีไป กลุ่ม2นะครับเจอกับแก้วพิษ แก้วพิษเนี่ยแหละมันอาจจะเป็นปัญหาของบางคนที่ไม่รู้ว่าล้างไงแต่คือจริงๆง่ายหาตัวมาล้างพิษก็จบนะ เจอตาบอด5 turn ครับมาโก้ทำงานครับล้างออกไปครับ แล้วก็เจอปิดไม่ตายนะครับ แล้วก็ศัตรูก็จะมีเกราะนะครับเกราะบาเรียกด perfect โซโลกด2ครั้งกี้กี้กด1ครั้งนะครับ นี่ครับแก้วพิษนะกด skill ของซูเปอร์ก่อนนะครับ ของลูฟี่ แล้วก็ เปลี่ยน ตัวโอเคเปลี่ยนตัวก่อน
まだ
ไปตัวก่อน
時じゃない。
แล้วก็เป็นซันจิคุงล้างออกไปครับล้างพิษออกไป เห็นไหมพอล้างพิษปุ๊บแก้วก็หายนะครับแล้วก็เป็นลูฟี่กดไม่ตายไปเลย กดได้นะ เพราะเดี๋ยวพอบอสตายไปบอสทำ damage ใส่เรามาเลือดเหลือ 20% ถ้าหากเลือดน้อยกว่า 30% เมื่อไหร่ turn ต่อไปไม้ตายลูฟี่จะทำงานเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เราสามารถทำงานเราสามารถกดไม้ตายไปได้เนาะเพราะเดี๋ยวบอสปุ๊บมันก็ทำงานเองอีกรอบหนึ่งนะครับมันพ้นของกัปตันนะ แล้วก็โจมตีได้เลยครับ นี่ครับพอตายไปปุ๊บ เลือดเราหายไปเลยครับ 80% ตูม พอเลือดน้อยครับปุ๊บพอเจอบอสไม้ตายลูฟี่ทำงานเองนะครับ ลดเวลาไม่ตายไป เจอช็อตไปเจอเผาไหม้เจอเกราะสีรุ้งนะครับนี่ครับเห็นไหม ทำงานเองนะครับนี่คือผลของกัปตันลูฟี่นะหากเลือดน้อยกว่า 30% นะครับทำงานเองได้1รอบนะ ก็เลยล้างให้แบบฟรีๆไปเลย <laughs> โคตรแจ่ม แล้วก็เป็นหนูยามาโตะกดเปลี่ยนตัวนะครับ กด skill ของซูเปอร์นะครับ แล้วก็กดไม้ตาย แล้วก็ ลูฟี่ buff กี่ turn วะ1 turn ใช่ไหมเอาไว้ตอนชีวิต2บอสมี2ชีวิตนะครับตรงนี้ก็โจมตีได้เลยครับ บอสตายไปเกิดใหม่มาเลือดเหลือที่ 50% นะครับแต่ก็ชีวิต2นั้นก็จะมีการติดช็อตแล้วก็ติดปิดไม้ตายด้วยนะ ชีวิต2ใช้เป็นโรบินจ้างล้างช็อตปิดไม้ตายออกไปแล้วก็เป็นลูฟี่เสริมหน่อยเผื่อตีไม่ตาย buff เอฟเฟกต์แก้วแล้วก็ buff โจมตีพื้นฐานไปครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับบอสจากของ Treasure Map นะครับก็เดือนนี้บอสลับยากที่สุดแล้วนะไงก็ลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีกันดูเนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อมาเจอผมนะครับถึงนะสวัสดีครับ